ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีที่จะทำสตอรี่บอร์ดให้สำเร็จเนี่ยเรามารู้จักกันก่อนดีกว่าว่าไอ้วิธีที่มันทำให้สตอรี่บอร์ดมันไม่สำเร็จสักครั้งเนี่ยมันคืออะไรผมก็เคยถูกเด็กๆถามมามากมายและในอดีตก็พอจะเอาคำถามพวกนั้นนะมาตีความแล้วคิดได้ว่าอ๋อเหตุผลที่มันไม่สำเร็จเนี่ยมันจะพอแยกเป็น เอฟ เอ คิว บ่อยๆได้ประมาณ สามสี่ ข้อดังนี้เนี่ยก็ข้อแรกเขาไม่สามารถที่จะนึกเนื้อเรื่องในหัวให้ออกมาเป็นภาพได้เพราะว่าโดยปกติเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มี skill ในเรื่องของการวาดรูปจึงไม่เคยมีมุมมองในการมองเรื่องราวออกมาเป็นภาพพูดง่ายคือเล่าเรื่องมาเป็นภาพไม่ถูกกันแหละนะฮะอาจจะเป็นในส่วนของนักเขียนนิยายมาบ่อยหรือเขียนแฟนฟิกมาบ่อยนะฮะเนี่ยสาเหตุคือยังติดการเห็นเนื้อเรื่องเป็นการบรรยายเป็นตัวอักษรพอจะต้องมานึกภาพเนี่ยมันนึกไม่ออกปัญหาข้อที่สอง หนึ่งยังมีความยึดติดกับในเรื่องของเทคนิคเทคนิคของการเขียนสตอรี่บอร์ดมากเกินไปอันนี้เนื่องมาจากว่าเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเห็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องเนี่ยเรามักจะเห็นตอนที่มันเสร็จสมบูรณ์แล้วตอนที่มันออกมาเป็นภาพสวยๆเราก็จะเห็นในเชิงเทคนิคของสตอรี่บอร์ดอันนั้นนะที่ถูกเขียนออกมาโดยสมบูรณ์เวลาที่เราอยากจะทำสตอรี่บอร์ดเองขึ้นมาเราเลยมีภาพที่ติดอยู่กับภาพการ์ตูนที่มันเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยเวลาจะเขียนจริงมันเลยมันเลยเหมือนเขียนไปไม่เป็นเนี่ยเพราะว่าไปยึดติดกับความสวยงามตรงนั้นมากเกินโอเคไปยึดติดกับความสวยสวยงามนั้นมากเกินไปนะฮะและมันจะมีความกังวลอย่างหนึ่งที่อยู่ในใจขึ้นมาเลยคือกังวลกลัวที่จะวาดออกมาได้ไม่สวยกลัววาดออกมาได้ไม่งามกลายเป็นความเกรงที่มันมันอยู่ในขั้นตอนของสตอรี่บอร์ดต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าสตอรี่บอร์ดเนี่ยไม่ใช่ของที่เราเอาความสวยมามาตั้งเป็น point หลักตั้งแต่แรกเพราะหน้าที่ของสตอรี่บอร์ดอย่างที่บอกมันคือของที่เป็นแบบร่างเพื่อเอาไว้ใช้ให้สื่อสารกับคนที่ทำงานของทั้งโฮโฮของทั้งทั้งการ์ตูนเรื่องนี้เออให้เข้าใจตรงกัน mindset ของมันคือต้องเน้นที่ความแม่นยำในการสื่อสารเพื่อที่จะสื่อสารอารมณ์ให้ตรงกันสื่อสารข้อมูลให้ตรงกันมันจึงไม่จำเป็นต้องการความสวยมากอันนี้จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่คนมักจะเขียนสตอรี่บอร์ดไม่สำเร็จก็เพราะไปโหลดงานซ้ำซ้อนกันเพราะเข้าใจว่าสตอรี่บอร์ดเนี่ยคือการแต่งเรื่องก็คือในระหว่างที่เขียนบอร์ดเล่าเรื่องภาพไปด้วยเนี่ยก็คือแต่งแต่งเรื่องคิดเรื่องในหัวไปไปด้วยในใจซึ่งปัญหาตรงนี้มันก็จะคล้ายๆกับที่ผมเล่าไปตอนต้นแล้วคือวาดไปด้วยคิดไปด้วยเนี่ยมันโหลดงานการที่ยังคิดเรื่องไม่จบแล้วมาทำสตอรี่บอร์ดแล้วเนี่ยมันทำให้คุณต้องแบกภาระของการตีความในเรื่องเข้าไปในการถ่ายทอดเรื่องราวด้วยนะฮะมันจะหนักหัวเกินไปแล้วมักจะเขียนไม่จบคือสุดท้ายไปกลางเรื่องเนี่ยคุณจะท้อคุณจะเกิดอาการเหนื่อยกับมัน